สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พบกับยายหล้าพาเบิ่งอีกนะคะเนาะ สิพาไปเบิ่งการนึ่งข้าวเหนียวดำนะคะ นี่ได้ข้าวเหนียวมาแล้ว 1 กิโล ราคา 70 บาท เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ อันนี้เป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงู กิโลกรัมละ 30 บาท ในการนึ่งข้าวเหนียวดำ ข้าวเหนียวก่ำเฮาเนี่ยนะคะ จะต้องใส่ข้าวเหนียวสีขาว หรือว่าข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะคะ ผสมไปนำ เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้ข้าวเหนียวก่ำน่ะ มีความเหนียวนะคะ สำหรับของยายนี่ ใส่ข้าวเหนียวขาวนี่กิโลหนึ่ง ผสมกับข้าวก่ำนี่ครึ่งกิโลค่ะ นี่พอเฮาเอามารวมกันแล้วก็ล้างออก ล้างด้วยน้ำสะอาดจักประมาณจักสองสามรอบนะคะเนาะ บางทีนี่ข้าวเหนียวที่เฮาได้มานี่มันก็อาจจะมีเศษฝุ่นเศษอิหยังปะปนอยู่บ้าง ก็ล้างออกซะ สีม่วงเริ่มออกมาแล้วนะ สีก่ำๆ สีดำๆ ม่วงๆ ออกมาแล้วค่ะ ผสมคลุกเคล้ากันไป เทน้ำทิ้งเนาะค่ะเนาะ ล้างจักสามน้ำเด้อค่ะ เสร็จแล้วก็พักทิ้งไว้ แช่ข้าวเหนียวไว้ประมาณ 6 ชั่วโมงค่ะ ครบ 6 ชั่วโมงแล้วจ้า นั่น หน้าตาเป็นจั่งซี้เด้อ ข้าวเหนียวก็พองขึ้นมานิดนึง เอ้ย สีผสมกลมกลืนกันไปเลยค่ะทีนี้ สีขาวก็มองบ่เห็นแล้ว กลายเป็นสีม่วงๆ ไปละ เททิ้ง เทน้ำทิ้งก่อนนะคะเนาะ เทน้ำที่เราแช่ไว้นี่ทิ้งก่อน หลังจากนั้นก็แช่ด้วยน้ำร้อนค่ะ เทไปให้ท่วมเลยนะคะเนาะ จิเฮ็ดให้ข้าวเหนียวเนี่ยมีความนุ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าข้าวเหนียวเนี่ยมีความแข็ง การใส่น้ำร้อนเนี่ยอาจจะให้มันอ่อนลงนิดนึง คนจักหน่อยหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วพักไว้ประมาณ 10 นาที เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันนะคะเนาะ
แล้วให้พิมช่วยไหมคะ
10 นาทีผ่านไปแล้วจ้า ทำการนึ่งได้เลย เทข้าวที่เฮาเอาน้ำร้อนแช่ไว้เนี่ย มาใส่ในหวดนะคะ ใส่ไปเลย เยอะจักหน่อยหนึ่ง เต็มหวดเลยของยายอะ กินได้หลายคนเลยนี่ค่ะ นำไปนึ่งเลยจ้า เอาหวดใส่หม้อนึ่งเลยจ้ะ นึ่งไว้ประมาณ 20 นาทีค่ะ อ้าว สุกแล้ว โอ้โห ด้านบนน่ะสุกแล้วนะคะ นี่ เฮาก็จิมากลับด้านทีนี้ เม็ดสวยงามเลย กลับด้านเอาข้างล่างมาไว้ข้างบน ข้างบนไปไว้ข้างล่างนะคะ เพื่อจะได้ให้มันมีสุกได้ทั่วถึงกัน จากนั้นก็นึ่งต่อไปอีกประมาณ 20 นาทีค่ะ สุกแล้ว เป็นจั่งใดคะหน้าตา ป๊าด กลิ่นหอมมาเลยข้าวเหนียว เอาละ เสร็จแล้วก็เทใส่พระถาด พุ้นน่ะ โอ้ย เป็นตาแซ่บ จากสีขาวก็หายกลายเป็นสีก่ำๆ ไปเลย กลายเป็นข้าวเหนียวก่ำรวมกันไปหมดนะคะนะ ระบายความร้อนจักหน่อยหนึ่งค่ะ ส่ายข้าว เพื่อให้ความร้อนมันร้อนออกไปจักหน่อยหนึ่ง ระบายความร้อนออกไปจักหน่อย น่ากินคักค่ะ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้ยากเลย นึ่งข้าวก่ำนั่นแหม กลิ่นหอม กินกับตำส้มนี่ โอ้ย แซ่บหลาย ปั้นทีนี่ เอามือปั้นๆ เพื่อที่จะใส่กระติบข้าวเหนียว โอ้ย ฮ้อนจักหน่อยนะคะเด้อ ต้องเอามือนี่ล้างน้ำจักหน่อย จะได้บ่ต้องติดมือค่ะ ใส่ลงไปเลย โอ้ กระติบก็น้อยไปหน่อยหนึ่ง <laughs> เหนียวดีเด้อค่ะนี่ เหลืออีกพุ้นน่ะ ต้องได้ใส่อีกกระติบหนึ่งเด้อค่ะ กิโลครึ่ง ได้ประมาณสองกระติบ โอ้ เป็นตาแซ่บหลายค่ะ พี่น้องเอ้ย ว่างๆ เวลาว่างก็นึ่งข้าวเหนียวก่ำกินเด้อค่ะเด้อ บ่ยากเลยค่ะ มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกัน สำหรับคลิปนี้ยายหล้าก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะเนาะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์นำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ